อ่ะเชิญน้องครับไปพักผ่อนอ่ะลุกขึ้นเลยครับ
ไป เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดลูก
น้องๆเปลี่ยนชุดนะครับมีเวลาให้ประมาณสิบนาทีนะ
ไปเปลี่ยนชุด
จ้าจ้า
จ๊ะ
พี่บะ
โอเค
ครับผม
ฝากเวทีก่อนนะครับ
พี่นกไปเปลี่ยนชุดให้น้องๆผู้หญิงเขาหน่อยไป
ไม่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 พี่พี่พี่แค่จะไปแอบดูเฉยๆ
ครับผม
แอบดู โอ้โหตอนนี้คนแน่นแล้วครับท่านท่านนายกเรา
ครับ เดี๋ยวค่อยดูนะฮะ
อ่าก็
ท่านท่านดูรอบตัวคนแน่นๆแบบนี้นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวพอคณะนี้เล่นเท่านั้นนะฮะ
ครับ
คนจะเหลือครึ่งเดียวครับ
โอ้โห
เฮ้ย
หากันอุจจาระแตกอุจจาระแตนถึงก็เข้าห้องน้ำเลยเหรอครับ
เปล่าครับ
อ่า
ทำไมครับ
ง่วงกลับบ้านกันหมดครับ
บอกบอกกับพี่ๆด้วยนะที่นั่งเก้าอี้นะฮะ
นี่ ยังไม่ทันใดเลยลุกไปหนึ่งคนแล้ว
อ๋อนั่น
เขา
อัน
นั่น
ไปเปลี่ยนชุดให้น้องเขา
นี้พี่พี่เลี้ยงของนักร้อง
เปลี่ยนชุดให้นักร้อง
เปลี่ยนชุด
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงของนักร้อง
เปลี่ยนชุดให้นักร้อง
จะไปเปลี่ยนชุดให้นักร้อง
เออ
ครับผม
ไม่ชวนแล้วปะโถ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตี
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นที่อย่างเงี้ยไม่ห้าม
โหลดซิปไม่ถนัดดอก
พี่สามารถเนี่ยดูลักษณะจะไปเปลี่ยนชุดให้นักร้อง
เอาไปเปลี่ยนอาจารย์สามารถจะไปเปลี่ยนชุด
เก้าอี้ตัวไหนยังว่างเรียกเพื่อนๆมานั่งด้วยนะฮะ
เรียกมานั่งเลยครับ
จับสามร้อยบาทเลยดีไหมดีไหม
เรียก
อ่ะ
เอาเงินรางวัลจากใครดี โอเค
โอ้โห ทำไมเป็นคนที่ชื่อจำง่ายขนาดนี้ขอดังๆอีกเที่ยวชื่ออะไรนะ ชัดไหมครับ
เขาเขารักแกจริงๆนะ คนที่นี่เขารักแกจริง
อืม หมดเนื้อหมด
เขารักและศรัทธาตัวแกมาก
หมดเนื้อหมดตัว โอ้ยตายแล้วพี่เลเหลือไม่ครบด้วยเหลือสองร้อย
เลยืมร้อยดิ
บ้า
ฮะ
เรื่องเงินสบายกับเลอะ
เออ
เลอะเต็มที่อยู่แล้ว
เออ
โอ้
พี่เลงวดที่แล้วถูกหวยมาเยอะด้วยไม่ต้องห่วงแล้วเงินนะอย่าว่าแต่สามร้อยเลยพี่เลเป็นหมื่นยังได้เลย
เล
ครับ
ไม่เอาดีกว่าปอย
อะ
มีร้อยไหม
ร้อยหนึ่ง จากบางกอกน้อยมาวัดไร่ขิงไกลไหม
ไกล
ไกล
พี่เดินมาบะ
โอ้โห
พี่ไม่มีค่ารถ
ชีวิตน่าสงสาร
พึ่งพาแป้น แป้น
ครับ
ยืมไม่ตำลีมาให้กูร้อยนี่
ไอ้ดำเอาตังค์มาร้อยหนึ่ง
รู้ทำไมรู้ไอ้แป้นไม่มี
ไอ้สัส มีเฮียยาท่านใจมึงยังเส้นเขาเลยชิบหาย
นายกรู้จริงไป
อ้าวมีแบ่งพันอีกอวดด้ามอ่ะมานี่อ่ะพันหนึ่ง
อ่า
เออ
เอางั้นแจกพันหนึ่งเลย
เฮ้ยใจเย็นเลย
เอาทำไมอ่ะ
เท่ากับว่า มึงค้างกูเก้าร้อยนะ
นายกยืมเงินเท่าไหร่
เดี๋ยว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 
ยืมร้อยเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หัวหน้ายืมผมหนึ่งร้อย
ครับผม
แล้วหัวหน้ายืม ค้างผมเก้าร้อย
มึงอะค้างกูเก้าร้อยกูยืมร้อยเดียวไง
เออก็ถูกแล้วไงเออ
ก็เท่ากับมึงค้างกูเก้าร้อย
ก็เออไง
เออ
เออจะใช้เมื่อไหร่มึงบอกเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เคลียร์เคลียร์แผลนี้ก่อน
รีบใช้เลย
เคลียร์ไง
เคลียร์แผลหัวหน้ายืมผมหนึ่งร้อย
ผมยืมสำลีหนึ่งร้อย
อ่าผมไม่มีผมให้แบงค์พันไป
ถูกต้องสำลีไม่มีแบงค์ร้อยสำลีก็ควักแบงค์พันมาให้บะ
อ่า
เออ
แล้วหัวหน้าต้องเอาแบงค์พันพอเราใช้ต้องเอาแบงค์พันมาให้ผม
มันไม่เกี่ยวสิเท่ากับมึงค้างกูเก้าร้อยตอนเนี้ย
แค่นั้นแหละ
เออกูเป็นพยานให้
เข้าใจยากว่ามึงเนี่ย
พี่พี่เล
เออจะใช้เมื่อไหร่มึงรีบใช้เขาเลยนะ
พี่เล
อ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะจับเลยจับเลยพี่เล่จับเลย
ใช่ไหมพี่
จับเลยจับเลยจับเลยมา
เสียเวลา
เอาแล้ว
เสียเวลา
อย่ามาคูณอย่ามีคนได้เลย ตังไปด้วยจะเก้าร้อยด้วย
คุณลำไยไหทองคำ
เอ
เฮ้ย
เนี่ยลำไยการนอก
อยู่ไหมฮะ
ยกมือนับหนึ่ง
ลำไยนับสอง
ลำไยนับสาม
ไม่มา
มาแล้ว
ลำไยนับสี่
เรามาดูนะครับเป็นลำไยกระโหลกหรือเรื่องลำไยอะไร
ผี เพลงเกี่ยวกับลำไยมีไหม
ฮะยังจำและไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนและตัวเองเอาไว้
คอยเตือนตัวเองเอาไว้อย่าเตือนเล็กลำไยจะเก็บเอาไว้ใจเรื่อยมาคือดีแล้วก็มีต้มใบเรียกลำไยลำไยนักนะ
ที่เธอเรียกฉันลำไยและจะเก็บเอาไว้ใจเรื่อยมา แล้วก็มีต้มไปแล้วมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ
เอา
หรือเห็นฉันคนละร้อยเป็นยังไงล่ะจ๊ะ
โอเค ลำไยการนอกถูกต้องนี่บัตรประจำตัวประชาชนนี่บัตรที่เขียน
อ่า
อ่า
นี่สตังค์แต่มีแต่มีแต่มีสองร้อยอ่า
อ่าเดี๋ยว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  เออ
อีกร้อยหนึ่งเจ๊ก็ไปเอากับไอ้ดำมัน
เออ
จบ
เอา
จบ
แบ่ง
อ้าว
โอเค
มึงกับกูแบ่งคนละห้าร้อย
พี่เละ พี่โปยยังไงกันแน่เนี่ย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเคคนละห้าร้อยนะ
ครับ
เอาตังก็ตังกู
อ่า
แล้วกูต้องเป็นหนี้เขาด้วยเหรอเนี่ย
โอเคโอเค เฮ้ยใครมีเศษร้อยมั้ง
อ่าเจ๊เจ๊
ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มีแบงค์แบงค์ร้อยไม่มี
เจ๊ทอนมาเก้าร้อย
เออทอนเลยดีกว่า
ทอนทอนทอนมาเก้าร้อย
อ่ะอันนี้ไอ้ไอ้ไอ้
นี่ตากล้องตากล้อง
อ่า
สักสักให้พี่เข้าไป
เออ
ตากล้อง
โอเคโอเค
อ่าแล้วมึงเอาแบงค์พันไป
ไม่เกี่ยวดินี่ ชิบหาย
เริ่ม
จะขาดทุนไปเก้าร้อย
เริ่มเริ่มเริ่มงก
ใจดีเกิน
เอาแล้ว
เริ่มเริ่มงกเริ่มงก
พี่ปอย
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับผม
พี่ปอยเป็นคนจังหวัดอะไร
ผมคนโคราชครับ
คนโคราชคนลาวดิ
เฮ้ยอย่าใส่คำว่าลาวเดี๋ยว
พี่เคยเป็นอาเนาไหมอาเนาอาเนาเซอร์
เคยเคยเป็นสมัยก่อนเคยเป็นอยู่
ถ้าเกิดผมพูดภาคกลางพี่พูดภาคอีสานอาเนาเซอร์คนภาคอีสานได้ไหม
ถนัดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องพี่น้อง
พี่น้องที่มาแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่าน
พี่น้องที่มาเมื่อนี้มากันโอ้ยที่ทอดกันหลายเคารพกันทุกคนเลยครับพี่น้องเลย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
เป็นยังไงเนาะ
สุภาพบุรุษ
ผู้ชาย
สุภาพสตรี
แม่ยิ่ง
ไม่ว่าชาวนาชาวไร่
พี่น้องเศร้าห้าเศร้าใน
บางคนทำนาทำไร่
บางคนเห็ดหน้าเห็ดไทย
บางคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
บางคนเลี้ยงงูเลี้ยงควายเออเฮ้ยบะมึง
ทะลึ่งทะลึ่ง
ยังไงอะ ไม่ทะลึ่งครับมันเป็นภาษาอีสานครับพี่
ที่มากันมากมายกันขนาดนี้
ที่ม้ากันกระดอกกระเดีย
อะไรกระดอกกระเดียคืออะไร
มันเยอะแยะไงมันมากันเยอะกระดอกกระเดียหลายขนาดนั่นน่ะ เล่นกับพวกไม่มีความรู้ทำให้ลาวหม่นมอง
คนมากันเยอะทำให้ผมตกใจ
โอ้ยหมากันไหลโอ้ยค่อยเลยเสดิร์ดดง อ่ะงงที่สับเสดิร์ดดง
อะอะไรวะเสด็จดง
เสดิร์ดดงหมายตกตกใจอ่ะเสดิร์ดดงอ่ะโอ้ยเล่นกับพวกไม่มีความรู้ทำให้ลาวหม่นหมองวะ
ไอ้ภาคคุณกับภาคผมเนี่ยพูดไม่เหมือนกัน
ว่าบอกคือกันครับ
อย่างเสื้อ
กระเสียคือกันทับศัพท์เสีย
เสื้อ
เสื้อ
กางเกง
ทรง
รองเท้า
เกิบ
ผมร้องเพลงภาคอีสานภาคอีสานแปลเป็นไทยได้ไหม
ได้ทุกเพลงครับ
เชิบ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 หมาขับเกิบแล้วเข้าป่าบักนัดผู้หญิงแล่นไล่และผู้ชายแล่นลัดหมาแล่นขวัดแล้วบ่ได้ใส่เกิบรองเป็นภาคกลาง
ขออีกเที่ยวขออีกเที่ยว
เชิบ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 หมาขับเกิบแล้วเข้าป่าบักนัดผู้หญิงแล่นไล่และผู้ชายแล่นลัดหมาแล่นขวัดแล้วบ่ได้ใส่เกิบ
เจิบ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 สุนัขขับรองเท้าเข้าป่าสับปะรดผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัดหมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า โอ้ย ไม่ได้จังไดวะ
เก่งเว้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอางงงง
แสดงว่าคุณผ่านการเป็นพิธีกร
เป็นมะลายครับ
เปิดตัวพิธีกรคนนี้สักหนึ่งเพลง
ใครใครครับ
เงาเสียงของสังทองสีใส
ครับ
อ่าเป็นพี่นัก
ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป
อ่า
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับนักร้องที่พี่น้องบ่อยากพบ
เฮ้ยที่พี่น้องอยากพบ
เออที่พี่น้องอยากพบนักร้องคนนี้ ไปล่องใสคนสอบเป็นหมื่น
คนเกลียด
เป็นแสนครับพี่น้อง มื่อนี้สิบหาคนเกียรติเพิ่มเติม
ฮะ
นัก
มาหาคนเกลียดเพิ่มเติม
ใช่ นักร้องคนนี้เขาได้ใช้ยาว่านักร้องเสียงดี กะลีติดพี่น้องเอ้ย
เศรษฐีนีติด
เศรษฐีเศรษฐีติด
นักร้องเสียงดีเศรษฐีติด เขาผู้นั้นคือ กิฟ โคกคูณพี่น้องเอ้ยมา
สักขีพยานการประกวดร้องเพลงในค่ำคืนวันนี้
ตบมือครับพี่
ตัวแทนจากสมาคม ศิลปินตลกประเทศไทยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บุญนำพาหรือวาสนาน้อมนำถึงอยู่ในเรือนจำยังทำให้พบน้องได้ เพียงสบตายังคิดภาวะ ฝันใฝ่ เธองามยิ่งกว่านางใด ทำไมถึงได้มาเจอ สวยจริงคนดี น้องยังอุตส่าห์ปราณี ให้พี่ได้พบกับเธอ แค่เพียงเห็นกัน ทุกทุกวันนอนเพ้อ
เช็ค
อยากออกจริงเออไปหาเธอถึงบ้าน
เป็นไงพี่บอย
สุดยอด
ก็บอกแล้วว่าคนรุ่นเนี่ยเขาเพลงเก่าๆเนี่ยมันจะหาฟังที่ไหนได้
นี่ถ้าไม่เห็นตัวผมนึกสังทองมาร้องเองอะเนี่ย
เคยอยู่สายันสัญญามาเจ็ดแปดปีครับผม มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้ว
คนเนี้ยนะ
ทำแล้วมหาหิงเขาแต่งให้
โอ้โห
กิฟโคกคูณ
คงเป็นบุญที่แม่เนื้ออุ่น
ที่เคยไปร้องโจ๊กตัดโจ๊กอ่ะ
เมตตา
คนนี้เหรอ
โจ๊กตัดโจ๊กนี่เขาชนะมาแล้ว
คิดสงสารดังว่า
ได้ที่หนึ่งมาแล้วเหรอ
มัมจกมกยกนิ้วให้
ปรารถนายึดมั่น
โอ้โหย ไม่ธรรมดาดิเนาะ
เออมัมจกมกยิกยกนิ้วกลางให้
ไม่ลืมความดีที่น้องปราณี
เขาร้องเพลงเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
แบ่งปัน เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดของการร้องเพลงก็ก็เชื่อมาจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด เดี๋ยวให้ร้องให้พวกเฮี้ยนี้เขาเล่าประวัติผมก่อน เฮียไม่มีสมาธิไอ้นี่ก็ มึงจะไปนำเที่ยวไปทอดกฐินที่ไหนกันมีฉาบมีเพลงเพลงช้าพ่อก็มี
ใช่
เขา
ฉาบไม่ใช่ลำวงไอ้ชิบหาย
พี่ คือ เขาชอบไงชอบพี่นะจะให้ทำยังไงแล้วเขาชอบ
ก็ชอบก็เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเออมาป้องเพลงให้กูร้องเพลงเร็วก่อน
ปรบมือได้ไหมปรบมือชอบแล้วปรบมือได้ไหม
ฟังฟังถ้าชอบนะ
อ่า
นี่ถ้าชอบนะไม่ต้องไม่ต้องมาพูดเล่าประวัติไม่ต้อง
อ่าไม่พูดไม่พูด
ประวัติกูมีในอะไร Google Media อยู่แล้วเดี๋ยวเขาไปเปิดหาเอง
โอเค อืม
นะเอาถ้าชอบปุ๊บ
อ่ะแล้วชอบทำไง
ดูเฉย
อ๋อ
อ๋อ
ๆเออมันจะได้ไม่เสียสมาธิ
ก็ไม่บอก
ครับขอโทษพี่ขอโทษ
ดนตรีอาจารย์ขอเที่ยว
ขอโทษอาจารย์ขอโทษพี่ครับ
ดูเฉย
ขอโทษครับ
ครับ
ๆจะได้นักร้องจะได้มีสมาธิ จงรอคอยอย่าคิดเศร้าส้อยคนดี น้องจงรอคอยพี่ ไม่นานหลายปีหรอกเจ้า ไม่ลืมบุญคุณที่น้องกะเดี๋ยว ทำไมหน้ากูเหมือนบิดาพวกมึงเหรอ ฮะ ไอ้เหี้ยจ้องยันรูขุมขน
อะไรวะ
ทำไมจะดูจขนจมูกกูว่าเส้นไหนงอกเหรอ
ก็ชอบ
ไอ้ไฟ ไอ้ไฟ
ก็ชอบ
มัน มันดูตั้งใจดูกันไปนักร้องเขินนะเฮ้ย
เอ้าไม่ดูขนาดนี้แล้วจะให้ทำยังไงอะ
เออ
โอ้ยชิบหาย
ดีกูไม่เอากล้องส่องพระมาดู
พวกมึงนี่ มึงคนจังหวัดอะไรกันวะทำไมซื่อบื้อขนาดนี้เอางี้ถ้าชอบนะ
อ้าว
นู่นไปยืนไกลห่างๆกูหน่อย
ครับ
อ่า
นักร้องมีถ้าชอบโบกมือพอ
อ๋อ
ส่งส่งสัญญาณ
แค่โบกมืออ่าโอเคโอเคโอ
เออโบกมือพอ
ก็ไม่บอกกันก่อน
เคได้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 
อ่ะนะ <coughs> เชิญตั้งใจฟังกันได้เพราะเลยนะครับ วันนี้ ผมมาตั้งใจร้องให้พ่อแม่พี่น้องชาววัดไร่ขิงได้ฟังกันอย่างถูกใจเลยนะครับ จงรอคอยอย่าคิดเศร้าซอย
เอ๊ะ
คนด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยูฮู
ี น้องจงรอคอยพี่
พี่เกด ทางนี้
ไม่นานหลายปีหรอกเจ้า
เฮ้ยเช้า เช้าเฮ้ย
เออ
ไม่ลืมบุญ
ยูฮู
เออ
คุณที่น้องการุณ
เอ๊ะ
เอา
เออ
แต่
เออเออเอาขึ้นเออ ฮู้ฮู้
ไงมาส่งพ่อมึงขึ้นรถไฟกันเหรอ พ่อมึงจะไปศาลจังหวัดชายแดนกันใช่ไหม
อ้าวก็บอกชอบให้โบกไม้โบกมือ
ไอ้เหี้ย ให้โบกมือให้กับนักร้องแม่งมาโบกมือกันสองฝั่ง
เอา
อ่ะ
เออมึงทำไมไม่ไปหาที่เล่นกันที่ลานกว้างๆวะเฮ้ย
แล้ว แล้วตกลงจะเอายังไงเนี่ยเจ๊นี่เอายากจริงว่ะ
เอาอย่างใดก็ได้ถ้ามึงให้กูเอาอะ
ตกลงจะเอาแบบไหน
อย่างเงี้ย ไม่ต้องอะไรเลยไม่ไม่ไม่ต้องอะไรแล้วกูไม่ร้องแล้ว
<laughs>
เหี้ย
ทำไมก็อยากจะฟังให้จบ
ไอ้พวกพวกพวกเนี้ยแหละเนี่ยไอ้เนี่ยแหละมันมันเป็นคนวางแผน
เอ
มันมันบอกอย่าให้เจ๊ร้องเยอะ
อ ดูซิคนจะดังทั้งงานแม่งก็มาขัดจังหวะ
อ้าวแล้วใครไป
นี่เจ๊ป่ะเนี่ย
ใช่
ใช่เจ๊ไหม
ยี่สิบปีที่ตัวเจ๊เป็นกระเทย ยังไม่เคยได้รู้จักกับความเสียว มีใครบ้างจะช่วยเจ๊ขอครั้งเดียว อยู่คนเดียวแสนว้าเหว เจ๊อยากตาย แต่ตอนนี้เจ๊อยากวายแล้ว
สม
แช่ไว้นานแล้วด้วยไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยววายบูดเดี๋ยววายบูด
เจ๊อยากตายเจ๊อยากตายเจ๊อยากตายมาสิบกว่าปีเมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยอีกิ๊บ
นี่กูยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวถึงเวลากูตายกูเองมึงไม่ต้องมาเสือกอะไรอีดา
นี่เมื่อคืนกูนัดมึงไปแล้วมึงไม่นอนกับกูไม่นอนที่ไหนมา
อ๋อเมื่อคืนนอนกับตำรวจ
ยศอะไรพันตำรวจหรือรองผู้กำกับ
รองผู้กำกับหรือพันตำรวจกูก็ไม่รู้ตำรวจนอนข้างนอกกูนอนข้างใน ไอ้เชี่ยมึงถามว่ามึงถาม
โอ้นั่นเนี่ย
เอ้าเอ้า
มีความสุขไหมวะเออ
เออเอาใหม่สิเออเฮ้ยเมื่อคืนทำไมมึงไม่นอนกับกูวะ
เมื่อคืนไปเมื่อคืนไปนอนกับใคร
เออเมื่อคืนมึงไปนอนกับใคร
กูนอนกับตำรวจ
อืมก็ดีแล้ว
อ้าวอีสัตว์
อ้าว
เล่นคนละมุก
อ้าว
เฮ้ยทำไมไม่ถามอ่ะ
ต้องถาม ต้องถามว่ามีความสุขไหมวะ
โอเค
เอางี้เออแบบว่าหลายๆปีแล้วไม่ได้มาวัดไร่ขิงเลย
ครับ
ครับผม
ก็ปกติเมื่อไม่นานมาหลายก็พอสมควรอ่ะผมก็มาบ่อยนะครับ มา เอ่อมามางานศพยอดรักสลักใจ
อ๋องานหัวหน้ายศพีเอล
ต่อมาไม่นานก็มางานพี่เป้า
ครับผม
หัวหน้าผมเองนะครับ
ครับผม
อืม
ก็แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาเลยก็รอไอ้บะตายเนี่ยแหละครับจะได้มาอีกที นะฮะ คือจริงๆผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับเมื่อคืนผมมาเนี่ย แบบเมื่อคืนไม่ได้ขึ้นเวทีมาเช่ารีสอร์ทนอนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ผมก็เป็นลูกเขยพี่น้องชาวนครปฐมนี่แหละครับ
อ๋อเป็นลูกเขยที่นี่
อ๋อ
แต่เพิ่งเป็นเมื่อคืนนี้ ตื่นเช้ามาไม่ใช่ลูกเขยนครปฐมและอีเหี้ยนั่นก็เป็นพม่า เราคิดว่ามันอยู่แค่มหาชัยกินพื้นที่มาถึงนี่กลายเป็นลูกเขยย่างกุ้งไปเลยกู
อ้าวเรารู้ว่าเรารู้ไงว่าไงว่ามันเป็นพม่า
ทีแรกก็ไม่รู้หรอก ไม่คุยกันทั้งคืนนะ
เออ
ตื่นเช้ามาบอกไปหาข้าวกินไปถึงพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือไอ้เข่งบิ๊กเข่งตรงเนี้ย
เออ อ๋อก๋วยเตี๋ยวบิ๊กเข่ง
ไปถึงปุ๊บมันหยิบตะเกียบเลยแล้วก็ถามเอาเส้นอะไร มันถือตะเกียบรอแล้วถามเอาเส้นอะไรมันบอกเอาเส้นเละ อีบ้าเส้นเละมึงหยิบตะเกียบมันจะคีบติดยังไงอะ
เออ
ถึงได้รู้ว่าเป็นพม่า
มันพูด มันพูดไม่
พี่เมื่อคืนพี่นอนอยู่ห้องอะไรนะเมื่อคืนเนี่ย
เอ สอง
ผมอยู่ เอ สาม ถึงว่า
ทำไม
ประมาณตีสองกำลังจะหลับง่วงก็ง่วงเสียงใครวะโอ้สุยอสุยอจริงๆเลย อ่ะสุยอมาก
อ้าว
พรุ่งนี้มาแต่งงานกันมา
มึงมึงได้ยินกันเหรอ
เออสุพรุ่งนี้มาแต่งงานกันมานะพี่
อ้าวมึงก็นอนที่นั่นเหรอ
ผมนอน เอ สาม
แล้วมึงรู้ไหมพระพระเจ้าอยู่ที่ไหน
ที่ไหนไม่รู้ผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
พระเจ้าอยู่ข้างห้องกูเลย
อ้าว อยู่ยังไงพี่ผมไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
ก็เมื่อคืนกูได้ยินเสียงอ้อพระเจ้าอ้อพระเจ้า ไอ้เครียดรีสอร์ทนี้มันห้องมันบางมากเลย
ไอ้ ไอ้คนที่อยู่กับผมในแต่งงานเมื่อคืนเนี่ยเขมร
โอ้โห
โอ้ยแล้วก็บอกปิดปากไว้โอ้ยจอยคะเนียก็ดอทมทมสุดยอด
ไอ้
ไอ้เชีย
ลามกโจกกระเปรตกัน
เมื่อกี้ผมฟังนักร้องมีนักร้องสุภาพสตรี
เป็นไงพี่กิฟแต่ละคน
ทุกคน ก็เสียงดีๆทุกคนเลยนักร้องประกวดนี่นี่รายการชุมทางดาวทองหรือว่าจะเป็นชุมทางเสียงทองสมัยก่อน ตั๊กแตนชลดานี่หรือว่าจะเป็นต่ายอรไทยนี่
เปาวลีพรพิมลนี่
แล้วก็ หญิงทิติการอะไรพวกนี้ผ่านเวทีนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ถูกต้อง ผ่านเวที
ครับผม
ท่านคิดถูกแล้วที่ท่านมาประกวดเวทีนี้เวทีนี้การตัดสินนี่มาตรฐานจริง
สุดยอด
ครับผม
ๆแล้วครูบาอาจารย์กรรมการนี่ สวยจริงคนดี น้องยังอุตส่าห์ปราณี ไม่ให้รักแสลง ไม่มี อะไรมากั้นได้คอยแกล้ง รักข้ามกำแพงเพราะว่าแรงใจ เรา
ปรบมือให้กับพี่กิฟโคโคนครับ
ขอบคุณมากครับขอทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปเลยนะครับสวัสดีครับ
เป็นบุคคลที่อยู่ในวงการลูกทุ่งและก็วงการตลกนะครับก็ถือว่ามาเป็นสักขีพยานในการประกวดในครั้งนี้นะครับ
ครับ ฮะ
บุญนำพาหรือวาสนา เฮ้ยเมื่อกี้ใครร้องอ่ะ
กิฟโคคูณ
กิฟขอบคุณครับ
ทำไมเราไม่ให้ถ้วยเข้าไป
โอ้ยร้องอย่างนี้ยังจะให้ถ้วยอีก
ไม่ต้อง
เมื่อกี้ยังชมอยู่เลย
ต้องตัดสินสองเพลงไงเพลงเร็วด้วย
คนอย่างนี้
วันนี้ผมจะแจก ห้าหมื่น บาทกับคนที่ได้รางวัลสูงสุดคะแนนสูงสุด
โอ้ยกูละโลงอกเลยแจกห้าหมื่น
แล้วก็แจก ห้าพัน บาทกับรองลงมาแล้วก็สามพันบาท
โอ้ยกูละโลงอกเลย
แต่ตอนนี้ผมอยากแจกสามร้อยบาท
กูอีกแล้ว
อู้นาย จะสุดทำไมเล่า
อยากได้เงินใครครับ
นั่น
โอ้โห
โอบะจับรางวัลสามร้อยบาทครับ
ชื่อติดปากชาวไร่ขิง
แจกให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในบริเวณนี้ใครอยู่ในรั้ว ประกาศรายชื่อรับสามร้อยบาทใครยังไม่ได้เขียนชื่อไปเขียนหยอดกล่องไว้ครับ
ครูครับครูก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบเดินมา
เฮ้ย
นั่งตั้งสติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบะ
ฮะ
ใครครู ใครคือครู
นี่ครู
นี่
สวัสดีครับ
ครูโรงเรียนวัดไร่ขิง
ขอโทษครับครูครูมาตรงกลางหน่อย
ครูได้เปอร์เซ็นต์กับไอ้คนได้สามร้อย
นี่ โรงเรียนวัดไร่ขิง
ครับ
ครูเป็นครูโรงเรียนวัดไร่ขิงเหรอครับ
ครับผม
สอนชั้นอะไรครับม ห้า มีนักเรียนหญิงไหมครับ มีนักเรียนหญิงไหมครับที่โรงเรียน มีครูผู้หญิงแสดงว่ามีนักเรียนหญิง ลักษณะครูเนี่ย
ทำไม
ไว้หนวดแบบเนี้ย เมียกับลูกก็นั่งอยู่ทำไมไม่รับผมไปเป็นครูบ้างล่ะครับ
อ๋อ
อ้าวคุณครูครับจับรายชื่อขึ้นมาเลยครับ
อ่ะคุณครูจับเลยฮะ
ครับ
ไม่ต้องเสียบาทเขาเป็นคนเสียครับ
โอ้ โอ้เริ่มระแวงแล้วเนี่ย
เสียไว้หมดนะครับ
จับแล้ว
ครูประกาศด้วยครับเขาหาว่าผมเตรียมกัน
ครับ
เอาไม่ให้อันเนี้ย
ยังไม่เห็นชื่อ
ไม่เอาเรื่อยชื่อให้ครูเขาล่ะ
ครับผมอ่าคุณบุญช่วยครับ แพรน้อยครับ คุณ บุญช่วยแพรน้อย
คุณบุญช่วยครับคุณบุญช่วยคุณคือผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลสามร้อยบาท
บุญช่วยอยู่ไหนสามร้อยบาทบุญช่วยนับหนึ่ง
ครับ
บุญช่วยนับสอง
อ้าว
บุญช่วยนับสาม
สละสิทธิ์
ว้า
โมคะ
โอเค
บุญไม่ช่วยซะแล้ว
เอากล่องไปเก็บ อ๋อกล่องไปเก็บเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะฮะ
จับใหม่คนที่
ฮะ
ต้องจับจนกว่าจะได้
โอ้ยตาย
เราแจกคนละสามร้อยบาทใครนั่งดูอยู่ตรงนี้เขียนชื่อ
พูดว่าไงนะ จับจนกว่าจะได้
จับจนกว่าจะได้
เสียแน่ๆกู
ก็แค่สามร้อย ทีไปติปเด็กเด็กแถวพระรามเก้าไม่เห็นบ่น
สาม สามร้อยสิบครั้งก็สามพัน
ชื่อ
คุณนันทนันผาสุทัศน์
นันทนันมีไหม นันทนันนับหนึ่ง
นันทา
นู่น
นันท
เสื้อลายนู่น
นันทา นันทานันทา
นันทา
นันทา
ผาสุทัศน์
ผาสุทัศน์
นะครับ
อ๋ออยู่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 
ครับผม
โดนมาแล้วน้องใส่เสื้อลายใช่ไล่ยิงหน่อชมยงจมูก
เอามาไงชายเมืองสิงห์กลับมาแล้ว
รับสามร้อยบาทนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้อยู่ในรั้วเขียนชื่อโยนเข้ามาเอาเฮ้ยมีสองคนเว้ย
เอา
มีสองคน
เอาแล้วงานนี้มีตบ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่มี ขอดูนามสกุลขอดูนามสกุล
มามาดูเฮ้ยทำไมชื่อกัน ชื่อเดียวกัน ปะ
โอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้
นันทนานันทาผาสุทัศน์
อันนี้นันทาผาสุทัศน์
ใช่หรือเปล่าพี่ดูใช่ใช่
อันนี้คุณบุญช่วยแพน้อย
ของพี่ ยุนช่วยแม่แม่ยังไม่ได้ไม่ได้จำชื่อแม่ แต่สามร้อยนะแม่เอาจาก
เลยไปแล้วไงอันแรกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาออกไปข้างนอก
นั่งอยู่แต่แม่แม่เอางี้พี่นกเพื่อไม่ให้แม่เขาเสียกำลังใจ
เออ
เราสองคนคนละสามร้อย
เออโอ้โห มีตาประสานตา
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเห็นด้วยปรบมือ